สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
ครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับวันนี้ผมอยู่กับ รถ 2 รุ่น 2 ยี่ห้อนะฮะที่เป็นคู่ปรับกันตลอดกาลเป็นคู่แข่งกันโดยตรงครับคันแรกซ้ายมือผมนี่คือ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 สีดำ ด้านขวามือคือ Honda Accord 1.5 EL Turbo ปี 2019 ปีเดียวกันนะครับ 2 สเปคนี้นะฮะแข่งขันกันโดยตรงครับ Toyota Camry ตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัว 1,445,000 บาท ส่วนเจ้า Accord นะครับคันนี้ค่าตัวออกห้าง 1,475,000 บาทแพงกว่ากัน 30,000 ครับท่านผู้ชมนี่คือเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนี่คือเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินล้วนนะครับ พอมาเป็นมือสองราคาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ Honda Accord ผมขาย 899,000 บาท Toyota Camry ล่ะราคาเดียวกันครับ 899,000 บาททีนี้นะฮะเราจะมาดูออปชั่นนะครับว่ารถ 2 รุ่นนี้ 2 ยี่ห้อนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรใครเด่นใครด้อยเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยเอาดูความหล่อเหลาหรือว่าความสวยกันก่อนเลยนะครับ Toyota Camry นะฮะตัวนี้เป็น TNGA Platform นะครับ Honda Accord ตัวนี้ก็เป็น Generation ที่ 10 นะครับ Honda Accord เนี่ยนะฮะจะดูสปอร์ตนะครับดูแบบวัยรุ่นกระชากวัยนะฮะแต่ Toyota Camry ก็ดูมีความภูมิฐานนะครับท่านผู้ชม ก็ ผมให้คะแนนไม่ถูกเลยนะความหล่อเหลาเนี่ยเจ้า Camry ในโฉม TNGA Platform เนี่ยเขาก็ทำได้ดี Honda Accord เขาก็ไปอีก step หนึ่งนะครับ กินกันไม่ลงครับนะฮะในเรื่องของความหล่อต่อมานะฮะมาดูไฟหน้าครับท่านผู้ชมเริ่มจาก Camry ก่อนนะครับ Camry เนี่ยนะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับมีไฟ Daytime มาให้แต่ไม่ใช่ LED เต็มระบบครับเพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับเป็น LED เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ครับ ระบบในเรื่องของความปลอดภัย Adaptive Cruise Control เตือนการชนด้านหน้าไม่มีนะครับอ่ะนี่คือ Camry ครับ ต่อมา Accord ครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่ไฟหน้านะฮะไฟหน้าเขาเป็น LED ครับท่านผู้ชมเต็มระบบ เห็นไหมไฟเลี้ยวเขาเป็น LED ด้วยในเรื่องของไฟหน้าต้องบอกว่า Accord ดูดีกว่าเลยนะครับ ต่อมาที่ไฟตัดหมอกนะฮะก็เป็น LED นะครับท่านผู้ชมสวยงามแต่ Honda Accord ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะไม่มี Parking Sensor ครับก็ อันนู้นได้นิดนึงอันนี้ได้หน่อยนึงนะฮะก็หักล้างกันแล้วก็เฉือนกันแทบจะไม่ลงครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน มาเริ่มกันที่ห้องเครื่องของเจ้า Camry 2.0G ปี 2019 ครับ ผมเปิดห้องเครื่องขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นโช้คค้ำยัน 2 ต้นที่ฝากระโปรงนะครับห้องเครื่องเขาก็เต็มๆแน่นๆนะครับท่านผู้ชมนี่คือเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับตัวนี้ให้กำลังสูงสุด 167 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด 199 นิวตันเมตรที่ 4,600 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะฮะรองรับน้ำมัน E85 ได้นะครับห้องเครื่องก็ เต็มๆนะครับแน่นๆสะอาดสะอ้านครับสำหรับเจ้า Camry เวลาสตาร์ทแล้วก็เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับก็ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะฮะเนี่ยฝาสูบมองเห็นได้นะฮะชัดเจนเลยครับสำหรับเจ้า Camry อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ Accord ครับ มาต่อกันที่ Accord ครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาแล้วนะฮะก็เป็นโช้คค้ำยัน2ต้นนะครับท่านผู้ชม และนี่คือเครื่องยนต์ของเจ้า Accord เขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะครับเทคโนโลยี VTEC Turbo นะครับนี่คือเครื่องยนต์ 1,500 cc Turbo นะครับให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของแรงม้าเนี่ยเยอะกว่า Camry 23 ตัวเลยนะครับแรงบิดสูงสุด 243 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 5,500 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 จังหวะนะครับท่านผู้ชม ถ้าในเรื่องของพละกำลังการเร่งแซงอัตราเร่งปูดปาร์ตปูดปาร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่า 1.5 เทอร์โบคันนี้ทำได้ดีกว่าครับ มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชม Honda Accord นะครับมาพร้อมกับยาง 225/50 R17 นะครับเป็นขอบ 17 นะครับเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับสวยงามสี two-tone นะครับส่วนเจ้า Camry นะฮะเป็นล้อแม็กสีเงินนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับมาพร้อมกับยางซีรีส์ 205/65 R16 นะครับ Accord ขอบจะใหญ่กว่านะฮะมันดูเต็มล้อมันดูเต็มซุ้มดีครับท่านผู้ชมอ่ะ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับทั้งคู่มีไฟเลี้ยวในตัวเป็น LED ทั้งคู่ครับ ถัดมาที่คิ้วกระจกนะฮะท่านผู้ชม Accord เนี่ยนะฮะจะมีโครเมียมด้านบนนะครับด้านบนเลยนะครับส่วน Camry เนี่ยคิ้วโครเมียมของเขาเนี่ยนะฮะทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ มือเปิดประตูนะฮะก็จะเป็นโครเมียมทั้งคู่เลยมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ทั้งคู่ครับท่านผู้ชม มิติของตัวรถนะฮะ ด้านข้างก็ต้องบอกว่า Accord ดูมีสันมีนูนนะฮะมีความสปอร์ตของไอ้เจ้า Camry เนี่ยนะฮะเขาจะดูออกมนๆกลมๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะฮะมาดูด้านท้ายกันครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับท่านผู้ชมเริ่มจาก Accord ก่อนเลยนะฮะ ผมดูลักษณะของท้ายแล้วนะฮะ Accord ดูสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมดูสปอร์ตนะฮะไฟเบรกเนี่ยเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยหลังยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับใช้คำว่าที่เด่นๆเลยนะคือปลายท่อครับท่านผู้ชมเป็นปลายท่อสเตนเลสนะฮะปลายท่อคู่เซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยมีมาให้นะครับกล้องมองหลังก็มีมาให้นะครับไฟทับทิมด้านท้ายด้านล่างนะครับก็มีมาให้ครับท่านผู้ชมดูหล่อครับนะฮะด้านท้ายก็ดูหล่อครับ Accord มาต่อกันที่ Camry ครับ Toyota Camry ใน TNGA แพลตฟอร์มก็ต้องบอกว่าเขาทำท้ายมาได้สวยนะท่านผู้ชมมีสัญลักษณ์ Toyota 3ห่วงอยู่ตรงกลางนะครับสัญลักษณ์ Camry กล้องมองหลังมีมาให้ ไฟท้ายนะฮะไฟเบรกเนี่ยเป็น LED ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้4ตำแหน่งกล้องมองหลังมีมาให้นะครับไฟทับทิมด้านท้ายก็มีมาให้ครับแต่เป็นท่อเดียวนะฮะปลายท่อสแตนเลสซึ่ง Accord เขาจะเป็นปลายท่อคู่นะครับอันนี้ก็จะดูแบบ ดูมีภูมิฐานนะครับสำหรับเจ้า Camry อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิด ฝาท้ายนะครับว่าคันไหนจุกว่ากัน เริ่มจาก Camry ครับท่านผู้ชมฝาท้ายพอเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่ากว้างนะฮะนี่คือรถเก๋งขนาด D segment นะครับด้านท้ายเนี่ยสามารถที่จะบรรจุถุงกอล์ฟได้ใบใหญ่ๆหลายๆใบเลยเนี่ยตัวผมเข้าไปนอนก็ยังได้เลยนะครับและ Toyota Camry มียางอะไหล่มาให้นะฮะเป็นล้อแม็กนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่แรงอุปกรณ์ลากจูงมีมาให้ครบคันนะครับและ เบาะนั่งแถวที่2นะฮะสามารถที่จะเปิดได้นะครับทะลุได้ไว้เอื้อมมือเข้ามาหยิบของหรือว่าหยิบสัมภาระที่ท้ายรถได้นะครับสำหรับเจ้า Camry โอเคครับท้ายถือว่ากว้างครับท่านผู้ชม ไปดู Accord มา Accord ครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะฮะ Accord ดูลึกกว่านะ มันดูลึกกว่า เนี่ยดูลึกกว่าความกว้างเนี่ยพอกันนะฮะแต่ พื้นที่ความสูงความลึกเนี่ย Accord ดีกว่าครับ ผมฟันธงได้เลยนะฮะถ้าเรื่องท้ายรถ Accord กว้างกว่าครับเพราะว่าลึกกว่านะฮะท่านผู้ชม อ่ะแล้วก็ Accord ก็มียางอะไหล่มาให้นะฮะแต่ยางอะไหล่ของ Accord เขา ตัวนี้เป็นยางที่แบบว่ายางทดแทนอ่ะไม่ใช่ล้อแม็กนะครับในโฉมนี้ไม่ใช่ล้อแม็กซึ่ง Camry เนี่ยให้ล้อแม็กมาเลยนะครับ และเบาะนั่งแถวที่2ก็สามารถที่จะเปิดได้เอื้อมมือมาหยิบของได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้คือไฮไลท์ของ Accord เขานะฮะเนี่ยสามารถพับเบาะได้ สามารถเนี่ยมีสลักนะฮะปุ๊บดึงแล้วสามารถพับเบาะได้เราสามารถที่จะใส่ของนะฮะที่มีความยาวได้อันนี้คือข้อดีนะฮะอันนี้คือเหนือกว่าเลยนะฮะในเรื่องของความอเนกประสงค์ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมผมจะเริ่มจาก Honda Accord ก่อนนะครับ ผมนั่งอยู่ในเบาะนั่งแถวที่ 2 นะครับ โอ้ต้องบอกว่าเบาะนุ่มสบายนะฮะนุ่ม นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับท่านผู้ชมมีหนังรู ด้วยนะฮะระบายอากาศนะครับ เบาะเขาทำได้ดีนะนุ่มนะครับท่านผู้ชมนุ่มกว่าในโฉมก่อนนะนุ่มกว่าเลยครับเนี่ยฮะ นั่งสบายนะครับ legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะแต่ไม่ได้ออโต้นะครับ ม่านด้านข้างไม่มีนะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ที่เสา C มีแอร์แบ็กคอนโซลตรงกลางมีช่องแอร์ นะครับคันนี้สะอาดมากเลยนะครับเบาะด้านหน้ามีกระเป๋าจิงโจ้นั่งสบายครับท่านผู้ชมนะฮะนั่งสบายเลยที่เท้าแขน นะครับ นุ่ม เปิดมาก็วางแก้วน้ำได้นะครับ ชอบเบาะนะชอบเบาะนะฮะเบาะนุ่มจริงๆครับ นุ่มๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อมาต่อกัน ในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับเจ้า Accord นะครับต้องบอกว่าโอ้โหลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยนะฮะไม่ใช่เดิมนะท่านผู้ชมเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่มานะครับเป็นพวงมาลัย multifunction แต่ Accord มี Paddle Shift นะท่านผู้ชม 1.5 Turbo มี Paddle Shift นะครับซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก นะครับ push start มีมาให้นะครับเบาะด้านหน้าก็นั่ง สบายนะฮะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีดันหลัง มีดันหลังให้นะครับ มี memory seat ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านฝั่งคนขับแล้วคนนั่งข้างเนี่ยนะฮะกระจกขึ้นลงอัตโนมัตินะครับตกแต่งด้วยลายไม้ พวงมาลัยก็จับเต็มไม้เต็มมือนะครับท่านผู้ชมถัดมาที่หน้าจอนะฮะหน้าจอก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะฮะเป็นกล้องมองหลังได้ เป็นกล้องมองหลังได้แล้วก็ เป็น navigator ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้และเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะกล้องมองหลังไม่ใช่กล้องมองหลังกล้องด้านข้างที่กระจกมองข้างด้านซ้ายทำงานนะครับนี่คือข้อดีแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ หลังคาด้านบน นะครับก็มีที่บังแดดเปิดมาก็ มีกระจกนะครับไม่มีไฟ นะครับกระจกมองหลังเป็นแบบธรรมดานะฮะเสา A มีแอร์แบ็ก ถุงลมนิรภัยแต่เบาะนุ่มครับ เบาะนุ่มอ่ะเกียร์มาถึงด้านเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับท่านผู้ชมตัวนี้มีโหมดขับขี่ครับมีโหมดขับขี่มี Econ Mode นะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ โหมดสปอร์ตก็คือต้องการทำความเร็วความแรง กดไปที่โหมดสปอร์ตได้เลยเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold มาให้นะฮะ ช่องเสียบ USB ต่างๆครบครัน นะครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Accord ต้องบอกว่าดูดี นะดูดีดูหรูหราดูสปอร์ต ดูวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดู Camry บ้าง อ่ะโอเคเข้ามา ในห้องโดยสารของเจ้า Camry บ้างนะครับท่านผู้ชม Camry เนี่ยนะฮะ รถสีดำแต่ภายในเขาก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็นั่งสบายนะฮะท่านผู้ชม legroom headroom เหลือๆนะฮะแต่วัสดุของหนังเนี่ยจากการเปรียบเทียบแล้วนะ Accord นุ่มกว่าเบาะนุ่มกว่าครับท่านผู้ชมนุ่มกว่าแบบ ชัดเจนเลยนะครับ มาดูแผงข้างครับท่านผู้ชมเสาซี่มีแอร์แบ็กเหมือนกัน นะครับแต่ Camry เหนือกว่าตรงที่มีม่านครับ มีม่านหลังนะฮะท่านผู้ชมมือเปิดเป็นโครเมียมกระจกไฟฟ้า Camry ดีกว่าครับขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะเห็นไหมนี่ขึ้นลงอัตโนมัติเลย นะครับ กระเป๋าจิงโจ้ที่เบาะหน้ามีมาให้นะครับช่องแอร์มีเหมือนกันนะครับแต่ที่ดีกว่าคือมีช่องเสียบ USB ให้2ตำแหน่ง นะครับ นี่คือข้อดีนะครับท่านผู้ชม แผงข้างแผงกลางที่เท้าแขนเหมือนกัน นะครับ ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้นะครับ ก็โอเคนะ ดูมันภายในมันเป็นสีดำเนี่ยมันดูแบบ มืด มันดูมืดๆนะฮะ พอสีดำแล้วดูมืดปุ๊บมันดูแคบนะฮะแต่ถ้าเป็นสีเบจเนี่ยมันจะดูสบายตามันจะทำให้เรารู้สึกกว้างนะฮะแต่ ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้ต่างกันมาก นะครับอันนี้อารมณ์ของสายตานะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนั่งสบายเลยนะฮะตำแหน่งของผู้บริหารแต่ Accord เบาะนุ่มกว่านะฮะแต่ในเรื่องของระบบนะฮะการใช้งานเนี่ยเห็นไหม Camry ดีกว่า มีม่านกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับ มาครับท่านผู้ชมมาในตำแหน่งของผู้ขับขี่ โอเค นะฮะเข้ามาแล้วนะครับ Camry ก็ ดูสปอร์ตเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะฮะ เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีดันหลัง มีดันหลังเหมือนกันกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง4บาน Memory Seat มีให้เหมือนกันครับนะฮะ2ตำแหน่ง นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกันนะครับตัวนี้หุ้มหนัง นะครับแต่ไม่มี Paddle Shift เห็นไหม ไม่มี Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยไม่มี นะฮะหน้าจอตรงกลาง นะครับก็ฝังอยู่ในคอนโซลเลยนะฮะถ้าเป็น Camry นะครับก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เป็นกล้องมองหลังได้นะครับ Navigator ได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชม ถัดมาด้านบนหน่อย ด้านบนหลังคานะฮะ นี่ Camry เขามีกระจกและเขามีไฟ อันนี้คือเหนือกว่านะ แล้วก็กระจกมองหลังนี่ เขาดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัดแสงอัตโนมัติครับท่านผู้ชมนี่ตัดแสงอัตโนมัติดีกว่าครับ แล้วก็เสา A มี Airbag เหมือนกันนะครับคอนโซลเกียร์ นะครับคอนโซลเกียร์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า Camry จะเหนือกว่านะเพราะว่า มี wireless charger มาให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตกแต่งด้วย สีดำ piano black นะฮะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แต่โหมดการขับขี่ไม่มี นะโหมดการขับขี่ไม่มีนะฮะอย่าง Accord เขาจะมี Econ นะฮะแล้วก็สปอร์ตนะครับCamry ไม่มีนะครับ ช่องเสียบ USB ต่างๆ มีครบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็แล้วแต่ชอบถ้าพูดถึงความนั่งสบายล่ะ ก็กินกันไม่ลงนะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ มันเป็นรถที่แบบว่าไซส์เดียวกันนะครับ ลูกเล่นอันนั้นมีอันนี้ไม่มีอันนั้นไม่มีอันนี้มีนะครับ ก็ ชดเชยกันไปนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย นะครับไอ้นู่น Camry Accord เด่น อันนี้ Camry เด่นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่าคุณชอบรุ่นไหน ชอบคันไหนนะครับ นี่คือโดยรวมนะครับของ สภาพรถนะครับ แล้วก็ลูกเล่น step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปลองขับถนนจริงกันเลยนะครับว่า Accord กับ Camry การขับขี่เป็นอย่างไรไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาทดลองขับกันนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนะฮะของเจ้า Accord Generation ที่ 10 1.5 Turbo ปี 2019 นะครับ ช่วงล่างเขาดู firm ๆนะฮะ แน่นๆผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม นี่ 140 นะฮะ 150 เข้าโค้งเล็กๆ 160 170 180 นิ่ง ๆ เลยครับท่านผู้ชม นะฮะ ไปได้มากกว่านั้น ถึง 190นิ่ง ๆ ครับนะฮะ ดูช่วงล่างหน่อย เดี๋ยวโยนคอสะพานให้ดู ก็ firm ๆครับ นี่คือ Honda Accord เบรกก็ดีนะฮะ นั่งได้สบาย ถ้าในเรื่องของความสปอร์ตนะฮะ อัตราเร่ง ทำได้ดีครับนะฮะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ที่ 5,500 รอบต่อนาที นะครับ ปูดปาร์ตครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวไปลอง Camry กันต่อ โอเคครับ อยู่บนถนนจริงกับเจ้า Camry แล้วนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนะฮะก็ นั่งสบายนะครับ เป็นรถที่นุ่มนะครับท่านผู้ชมนุ่มนวลนิ่มนวล พวงมาลัยจับเต็มไม้เต็มมือดีนะฮะ ก็เป็นรถไซส์เดียวกันนะฮะ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูอัตราเร่งซิ นะครับ ตัวนี้เครื่องใหญ่กว่านะครับ 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 167 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที นะครับ แรงบิดสูงสุด 199 นิวตันเมตรนะครับ นี่104 105 106 107 107นะครับ ก็ ช่วงล่างเป็นไง เนี่ยช่วงล่างเขาจะนุ่มๆนะนุ่มนวลออกย้วยๆนิดๆนะครับบางคนเรียกกันแบบนี้ นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงอัตราเร่งแล้ว ยังเป็นรอง เจ้า Accord ครับ ไอ้เจ้า Accord นี่สมรรถนะในเรื่องของการเร่งอัตราเร่ง ปื๊ดป๊าดนี่ต้องยอมรับครับว่าทำได้ดีกว่านะครับ ช่วงล่าง Accord จะออก firm ๆแน่นๆนะครับแต่ Camry จะออกนิ่มนวลนุ่มนวลก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกัน นะครับ โอเคผมพอจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอจะฟันธงได้แล้วนะครับว่า มันอย่างนี้ครับนะฮะมันน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าคนละแนวกัน นะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือการเปรียบเทียบนะฮะระหว่าง Honda Accord กับ Toyota Camry นะฮะตัวน้ำมันล้วนตัวเริ่มต้นของทั้งคู่นะครับในปี 2019 นะครับผมดูทุกอย่างแล้วนะฮะทดลองขับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงอัตราเร่งนะฮะช่วงล่าง firm Honda Accord ครับนะฮะแต่ถ้าความนิ่มนวลนุ่มนวลนะฮะก็ต้องไป Camry นะครับ รักพี่เสียดายน้องนะฮะต้องบอกว่าชอบทั้งคู่นะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ชอบรุ่นไหนชอบคันไหนลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับวันนี้ทั้งสองคันนี้ประวัติดีทั้งคู่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับผมรับประกันได้เลยนะฮะและราคาวันนี้ขายเท่ากันครับ 899,000 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านไหนท่านใดสนใจนะครับจะเข้ามาทดลองขับที่วิสารออโต้คาร์ก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้ครับด้วยความยินดีผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนนะครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ น่าใช้ทั้งคู่ แต่ใจผมอะ ชอบ Camry